วันนี้เราเจอพุทธวจนะใครไม่สนใจไม่ต้องไปกังวลหยกอย่าไปสนใจสังคมเพายังไม่ทำกันเลยแล้วฉันจะทำคนเดียวได้ยังไงแล้วสังคมมาตกนรกแทนเราไหมล่ะนรกเราตกเองนะใช่ไหมโ <c oughs> ยมไปรอสังคมเปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ทันตายก่อนเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยทำความดีได้ทำเลยละความชั่วได้รีบละเลย เพราะว่าสามคติข้างล่างกําลังรอเราอยู่เท่ากับดินมหาปตพีใช่ไหมเนี่ยเคล็ดลับก่อนจะเลิกถ้าใครหรือญาติสารโลหิตของผู้ใดยังไม่เอาเลยธรรมะเนี่ยแล้วดูท่าและจะยากเหลือเกินชีวิตนี้คงไม่เอาแน่หรือมันเมามาทั้งชีวิตเนี่ยอืหรือแก่แล้วใกล้าตายแล้วสงสัยจะบอกยากสอนยาก รอตอนตายนิดหนึ่งก่อนใกล้จะตายนะเปิดคำพุทธเจ้าให้เขาฟังเปิดพุทธวจนะให้เขาฟังและจะได้อัน,นิสงส์ตามที่พุทธเจ้าตรัสไว้หกประการและผลจะออกมาที่ผิวพันธุ์ของศพผู้ตายอินทรีย์จะผ่องใสหรือผิวพันธุ์จะผ่องใสทดลองทดลองเลย เอาไปทดลองกับญาติสารโหหิตได้เลยใครมีญาติกำลังอยู่ ICU ียากำลังหมอบอกตายแน่เนี่ยเปิดให้เขาฟังแล้วดูว่าศพจะมีอาการผิวฟันฝ่องใสแบบนี้ไหมเราเก็บภาพที่แต่ละจังหวัดเนี่ยที่ฟังแล้วเอาไปทดลองเนี่ยส่งมาแล้วก็มาบอกที่สาลาม้บ้างส่งมาให้บ้างบอกภาคุณนะ อน,นิสงส์หกประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตจะแบ่งเป็นสองกลุ่มเนี่ยละสังโยชน้าได้กับไม่ได้อย่างละสามอน,นิสงส์รวมแล้วเป็นหกประการสามสามเหมือนกันผู้ที่ละสังโยชน้าไม่ได้จะละได้ผู้ที่ละสังโยชน้าไ,ไ,ไ,ได้แล้วจะได้เป็นอรหันต์ข้อหนึ่งคืออะไรได้เห็นตถาคต ตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดประกาศประมาจันพร้อมทั้งอัฏฐปันชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เขาสังโยธาที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นข้อที่สองเขาไม่ได้เห็นตถาคตแต่เขาได้เห็นสาวกของตถาคตสาวกของตถาคตแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดประกาศประมาจันพร้อมทั้งอัฏฐปันชณะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ทำมันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเนี่ยจนกระทั่งถึงบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเนี่ยมันคือนิยามศัพท์ของคําว่าอะไรสุขตะวินโยระเบียบว,วินัยแห่งถ้อยคําของตถาคตเอาคําตถาคตมาประกาศมาบอกให้เขาได้ยินได้ฟังข้อที่สไม่ได้เห็นตถาคตไม่ได้เห็นสาวกของตถาคตแต่ตัวเขาเนี่ย ใครควรเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควรกาละอันควรนั้นพระพุทธเจ้าล็อกไว้ทั้งหข้อคือมรณะกาเลในเวลาใกล้ตายในเวลาใกล้ตายในเวลาใกล้ตาย,าตายทั้ง6ข้อนั้นในกาละอันควรของการใครควรเนื้อธรรมัน,นี้คือช่วงเวลาใกล้ตายนั่นเองนั้นตรงนี้ก็เป็นสัจจความจริงอีกอย่างที่าศาสดาของเราทรงบัญญัติเอาไว้ ไปศึกษากันให้มากคำศาสดาเราเองข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นข้อมูล2,000กว่าปีใช้จากพระเดปิบกฉบหลวงหรือฉบับภาษาไทยส่วนฉบับหลวงฉบับภาษาไทยใช้จากพระเดปิบกฉบสยามรัฐที่ถูกทําในสมัยรัชกา,กาลที่5ฉบับสยามรัฐใช้จากสมัยรัชกา,กาลที่1คือใบลานอักษรของเมื่อปี2 3 3 1ข้อมูลเดียวกันทั้งหมด เพียงแต่เปลี่ยนอักขระจากอักขระขอมาเป็นอักขระสยามจากอักขระสยามมาเป็นภาษาไทยปัจจุบันแล้วดึงมาเฉพาะพุทธวจ,จะนะเอามารวบรวมให้เป็นหมวดธรรมต่างๆด้านท้ายเล่มจะมีไทม์ไลน์ไว้ให้ว่าพระตรปิฎกทุกสำนักเอามาจากไหนจากสยามรัฐสยามรัฐเอามาจากไหนใบลานักษรของ ใบลานักสอนของสมัยรอนหนึ่งยังอยู่ในปัจจุบันที่หอมุทินธรรมที่วัดพระแก้วและประเทศในแถบสุวรรณภูมิประวัติศาสตร์ในโลกนี้บันทึกไว้เอามาจากไหนจากยุคพระเจ้าโศกมหาราชที่อินเดียกระจายคำสอนผู้เจ้าไปเก้าตำแหน่งทั่วโลกดังนั้นข้อมูลนี้คือข้อมูล2,000กว่าปีที่มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนนะ ไม่ต้องไปอธิบายอะไรใหม่ดึงมาเลยนะจัดระเบียบข้อมูลให้เรียบร้อยจัดหมวดหมู่ทำให้เรียบร้อยแล้วเราก็คือเข้าไปศึกษาเท่านั้นเราก็จะได้รับอน,นิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติเอาไว้ก็คิดว่าเหตุแห่งการสำเร็จสมปรารถนาความเจริญในชีวิตเราทั้งทางโลกทางธรรมจะเป็นอย่างไร พวกเราก็คงจะได้รับข้อมูลกันอย่างบริบูรณ์พอสมควรนะถ้าจะเติมเต็มก็ไปศึกษาค้นคว้าเอาด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อย่าลืมประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่เราก็จะบรรลุธรรมได้รวดเร็วขึ้นได้ไหวขึ้นนะ